สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมยูชุนช่อง GAMER Freestyle นะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมในเกม GTA IV EP 4 แล้วนะครับโรมันอยู่ไหนวะเนี่ย นิโก้เบาๆเบาๆเบาๆ <laughs> โรมันแกไปทำอะไรในนั้นน่ะ มันมีคนตามฉันมาไร้สาระนะออกมา มันมีคนตามฉันมาฉันเห็นอยู่ มันน่ากลัวมาก แกอย่ามาไร้สาระกับฉัน หยุดพูด หยุดพูดเดี๋ยวนี้ มันตามล่าฉันแล้วมันโหดมาก เพราะแกไปฆ่าวลาดนั่นไง เอ้ยไม่ใช่ลูกน้องวลาดนะ คนของวลาด ตื่นได้แล้ว เพื่อนแกเนี่ยมันแหกปาก ฉันเลยต้องเอาเชือกมัดปากไว้ ดูมันดีๆ ใครทำงานให้ใคร ดูแกมีความสุขมากเลยนะ แกทำงานให้ใครอ่ะ แกบอกฉันมา ฉันทำงานให้โรมันอ่ะ ฮะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ฉัน